เยอะเขามากระตำตับ
มันก็จำหงขายเลย
มาพี่น้องกินส้มตำกัน เนี่ย กินส้มตำด้วยกัน
สวัสดีค่ะที่นี้ก็อยู่กับสาวบ้านกกอกมาเด้อนะคะกินส้มตำนำกันเด้อนี่ ป้ามีก็กินอยู่นะคะเนี่ย แซ่บบ่
แซ่บกระปูน้อยพร้อม
แซ่บไม่แซ่บก็ต้องกินนะมีปูน้อยแล้วก็แม่โจ้ก็มาเลยนะมากินด้วยกัน
มีปูด้วยนะคะอ้าเปิดไฟดังกัน
แม่มีปูน้อยกลับด้วยนะคะ
มีปูน้อยด้วยนะคะ
มีตำเสร็จ
ส้มตำ
โอ้โห
ส้มตำแซ่บๆกินมือด้วยพี่น้องมันยังแซ่บ
ปลาร้าก็เป็นตอนเป็นตอนเลยนะคะ อืม นี่คอยกระสีหาเสียบขากล่องก่อนขอยานบ่ทันเขา คอยสิสวบเขากวบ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 
ขอยานมาท่านเขาเด้อสิ
คุณนะเขาจะกินมาม่าบ่นะคะ
อุ้ยเสียงดังกรวบกรวบเลย
นั่นแหละกินปูน้อย
ใช้ผักนะ
จะไปไหนมา
นะ
จะไปไหนมา
โอ้ยข่อยไปหาผักแล้วบ่มีผัก
จะไปหาหอบบังกุตูมว่าอย่างนี้
ไปหาผักแล้วบ่ได้ฮอดผักมันเป็นอันนั้นเบิด
อืม
มันเป็นอีหยังก่อนมันเป็นแมงนะ
อ๋อ
อืม
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อนี่ มากินน้ำกันยวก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 
อร่อยมากเลย ปาร์ตี้ส้มตำ
ขอสิช่วยคำหลวงๆให้เบิ่ง มามาแม่ดามาเข้ามา
สวัสดีค่ะช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะ
ตัวใหญ่เลย
ข้าวเหนียวด้วย
วันนี้มากินส้มตำบ้านสาว
อยากกินข้าวเหนียว
มีปลาร้าตัวใหญ่ๆด้วย
ป้านนะคะ โอ
ข้าวเหนียวสาว้ปานพร้อม
ยเบิ่งแน่ ตำบักฮุงแม่พี่น้องเป็นตาแซ่บ
กินโลด คำเจ้าไปซอยยาเลย
ฝีมือ ฝีมือสาวป้านบ่
จ้ะ
มาค่ะมามามากินส้มตำมากินด้วยกันหลายคนนะคะมีแม่โจ้แม่ถินนะคะแล้วก็สาวป้านนะคะ
เด้อนี่ นี่ ปูด้วย
มีปูนาปูนาตัวเล็กพอดีกินเลย
มามามา
นี่มีปูด้วยนะคะ นี่แหละค่ะส้มตำกับปูน้อยนะคะอร่อยมากเลยนะคะสุดยอด
ดูแต่แล้วหนึ่ง
โอ้ อ๋อมีปูมีปูดองด้วย
อืมกินหน่อย
ปูดองปูเค็มตัวใหญ่มาก
อืมปูดองมันตัวใหญ่ครับ
มานะคะมามามาโอ้ยเนาะ
มันเหรอ
เสียดายแต่ไม่มีผักว่าจะไปเบิ้งอันยอดอัน ยอดอันพักอันเขาเรียกว่าพักมะยมหน้าเฮิรนลุงก็จะเบิดแล้ว
โอ้ยเบื่อมายุ่งจะบอกแพ้แล้วหันอยู่นะเฮือนจุ่มจะมีแมนได้มันจะหมดแล้วคนกินหมด
อืม
แถวเดี๋ยวจะบุแพ้ ไปพ้นนะ
ยอดมันพัดพ่อแม่นี่มันเป็นเหมือนแม่เนี่ย
อืมไปเร็วไม่เอาแล้ว
ปูดอง
กินกระปูเลยอ่า มันตัวเอาปูดอง
แม่ผู้ใหญ่ไปไหนเงียบจัง
มันมากเลย เอามาสิจำ
เกี่ยวข้าว
อ๋อ
จำอองปู
โอ้แม่ผู้ใหญ่ไปเกี่ยวข้าวบ่
อืม
ปูกระดองนานหมดแล้วตัวตัวเดียวเลยเป็นดำ
เกี่ยวเอารถเกี่ยวไปเรื่องลูกเกี่ยว
เดี๋ยวข้าวที่เริ่มเป็นยัง
เกี่ยวข้าว
เกี่ยวข้าว
ลุง
โอ้เกี่ยวข้าว
จำอองปูแล้ว
อืม
ก็เราว่าเกี่ยวอยู่บ้านก็เราว่าไปเกี่ยวซอยมาจัน
อืม
โอ้ยเขาจนเสร็จจนว่าอันนั้นเด้ๆเขาจะมาไปหาป่าเลย
อืมมียันว่าเราได้อีทงหนึ่งอะนะ
ไปตัดละมันนี่ไปกับค่อยไหมเนี่ย
จะไปตัดน้ำมันบ่
อืม
อืม
กินอิ่มแล้วจะไปตัดละมันนั่น
จะกวนมันบ่
เออ
ค่อยผัดเดี๋ยวคิดบ้างก่อน
อืม นี่มาเด้อ
จำแปะแปะพี่น้อง
นี่นะคะอุ้ยจิ้มเลยบ่อย
จิ้มอองปูเลยเนี่ย
แซ่บเนาะ
มันมีแต่มันปูนั่นเนี่ย
อืม
มันปูทั้งนั้นเลย
หอมนะคะ เอฟ ซี หอมมากเลย
มันปูทั้งนั้นเลย
จะเพื่อมาหลายแฮะ
ดูเนี่ยเอาคอยกินหลาย
มันบัวไหวมันใหญ่เลยเนาะ เอาไปมันเกะกะไป
เดี๋ยวมันก็ใหญ่เดี๋ยวมันก็มีอีก โอ้ย
มาเด้อมาเด้อ
มาค่ะมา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 กิน
ไม่ได้ข้าวถึงไหมเนี่ย
หืม
กินกินข้าวถึงไหมน่ะ
หืม อืม
ลูกคอยไปจะกินเค้กเพราะแม่ไปจะกินปลาร้า ลูกคอยไปกินห้ามกินเค้ก
พัน แซ่บบอ กินบอส้มตำเนี่ย
ส้มตำกินย่ำไหนกับแซ่บย่ำนั่นเนาะ
อืม
เช้า เช้าเที่ยงเย็นก็แซ่บได้ตลอด
แต่มันไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่เนาะ
อืมแบบนี้แหละพอดี
เพราะว่ามันเผ็ดอยู่
บอก มันโจไม่เผ็ดเท่าไหร่
อืม คนไม่มีฟันอยากกินยาก
โปรก โปรก ไม่เผ็ด
โจไปเกี่ยวข้าวอ่ะ
อืม ไปบ้านหนองนา
อืม ไปลูกใคร
ไปเลยพี่อ๋อ
อ๋อยังไม่พี่ออม มากินส้มตำ ค่อย
มาเด้อพี่น้องเด้อ
มีใช้มือเอา
ใส่มือแซ่บแล้ว
เด้อ
บอกเขาตักให้เบิ้ง ข้ามตรงหลุม
อืมไอ้คำใหญ่ๆหมูสปาน
อืม
กินเหมือนต้นอ้อนะต้นอ้อกินตัก ตักใส่ตักใส่ อืม
ถึงไหมก็ถึงอ่ะ
ปลาแดกจะซื้อสายแซ่บอ่ะ หอม
พี่น้องกินโจ๊ก
อืม
เนาะแบบนี้แหละ
ตอนไปละ
สุดยอด ข่อยอยากกินปูดองนี่แล้วข่อยเฮ็ดยังไง
กินหน่อย
แต่ว่ามีฟัน
เออไปกองโทรศัพท์กดตูดใช้โทรศัพท์ป่าเลยเด้อ น้องพัน
กินข้าวกับเค้กวันนี้ โอ้มักก่อนหลายยายเนาะกินเลยตามมาหุ้งกัน เอาเส้นเดียวเด้อ
มาเด้อค่ะมาเด้อ
เฮ้ย
นี่นะคะ
เฮ้
อาหารหลักของอีสานนะคะส้มตำ
กินออมปูกันเด้อพี่น้องกินมันปูกันเด้อ
กันเที่ยงมากอาหารตำมะฮุ่งกันโหลดเนาะ
น่ะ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  ลงมาลงมา
มา เต็มหน้าจอ
เต็มหน้าจอเลย
อ่ะเอามา
เจาะปูจนหมดเลยหนึ่ง
คนยายโจมากินตำมะฮง โอ้ยไปนั่งซะ
อืม
จะมาเกิดใส่ป้ามี่นะใส่แม่บุญถินนะ
เออ เอาเลยเอาเลยงั้นอย่าลุ่มเด้อ
ไอ้ยังยาย
มันมีหมู ไม่ได้หมูก็เลยมาดินน้ำหมู กินข้าวสาวปานเมื่อละเด้
ไปจังมือเข้าไปหาสอนกุ้งปะ
อ
อืม
หนาว
แกงกอก
มาใหม่จะเด้อ
ไปปะสาปาน
ไป
เนาะ
ซ่อนปูน้อยด้วย
อืมซ่อนปูซ่อนกุ้ง
แล้วก็มาตำกินอย่างนี้น่ะ มันที่ได้ดีกว่า
ได้ มันแดดแล้ว
เฮ้ยงั้นย้อมไปที่เลย
ไม่รู้
ไม่เห็นย้อม
น้องก็ไม่เห็นแยงก็ไม่เห็นอยู่ก็ไม่เห็น
งั้นย้อมไปที่เลย
ไปเห็น ไปตลาดขายของ
เดี๋ยวนะอันนี้ไหม
ไอ้เผลอ
มากินตำหุ่งมามาโจก็มานะคะ
อันนี้นะ
อืมแยง
แง่โอ้
แย่ๆนะ
นั่งแง่ง
เออ เอาไปใส่
นี่น่า
มานั่งพี่เบ๊
อืม
ฟังฟังฟัง
จุกข้าวเขาไปเรื่องมา
มาเรียกข่าวบอกแท้ เอามา
น้ำแยงกันนะ ไปเยอะย้อมผม
ลุกมาแล้วว่าเราไม่กินทานเยอะเข้ามาแล้วกิน
ไป
โอ้มันเบาอยู่แต่ว่านี่มันเยอะกินกับ
ค่ะนะคะอร่อยมากเลยนะคะ
เออได้แค่ยัง
ปูคักเลย
เสียดาย คนไม่มีฟันโอ้ยไก่สิบละเด้อค่ะแซ่บกระดอกกระเดีย
มาเด้อกินตำหุ่ง มันจะคำลงหลง
ดูสาวปานกินคำใหญ่ๆคำลงหลงค่ะ
สดน้ำก่อน
แม่ใหญ่ไปทางไหนแม่ใหญ่
สดน้ำเข้าไปนี่แหละค่ะ
อืมคือว่าเกี่ยวข้าวแม่ใหญ่
สดน้ำตำมะฮุง
สดน้ำส้มตำ
ฮะไปเข้าลุงพล
สีกตอนประแดกค่ะแซ่บหลายเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
ไม่ใช่ไปเกี่ยวข้าวลุงพล
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง
คำตะเต็ง
เอาไปกินข้าวนะซุ
กดติดตามให้แม่แอฟแฟมิลี่ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
เอาแล้วกินนะ เดี๋ยวมา
ถ้าไปจะเลยจะปาน
เอาไปนี่เลย ไปตาละมัน
ไปเลยข้าวย้อมผมก็ไปเลยค่ะ
ไปก็
คลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
มาเราไปตาละมันนะเนี่ย มือยังย้อม เขาก็ยังเอาย้อม